สวัสดีครับ SRP Service ครับพบกันเช่นเคยครับ กับคลิปดีมีสาระนะครับวันนี้มา ตรวจเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อฮิตาชินะครับตัวนี้ ยี่ห้อฮิตาชิ เดี๋ยวดู นี่ อะไรเอ่ยนี่ 3,500 วัตต์ ฮิตาชิ 3,500 วัตต์ อาการนะครับอาการคือเปิดเครื่อง ไฟเขียวขึ้นไฟแดงขึ้น แต่น้ำออกไม่อุ่นนะครับเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับนี่อาการนี้นะ ถ้าในประสบพบเจอนะก็ลองตรวจเช็คดูนะครับ ผมจะมาสรุปตัวนี้เสียเลยกับกล้องแบบนึงครับ สรุปตัวนี้ครับในเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับเทอร์โมสตัทอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับบนหัวนี่ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะรับอุณหภูมิจากหม้อต้มนะครับถ้าเกิดว่ามันร้อนตัวนี้ก็จะตัด ปุ๊บพอมันเย็นตัวปุ๊บมันก็จะแตะเป็นสวิตช์นะครับให้ไฟมันไหลผ่านแล้วก็ หม้อต้มก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามันไม่ต่อ ตัดแล้วไม่ต่อก็คือหม้อต้มไม่ทำงานนะครับไฟไม่เข้า ก็ไม่เย็นไม่ร้อนนะครับ ความเย็นก็จะ มาแทนความร้อนนะครับอุ่นๆนะ สรุปก็คือตัวนี้นะครับเทอร์โมสตัทเสียนะครับตัวนี้เปลี่ยนตัวใหม่ ตัวจะทดสอบเปลี่ยนตัวใหม่ไปดูนะครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับเทอร์โมสตัทใช้อุณหภูมิไฟแช็กความร้อนนะครับ ปะทะตรงนี้นะหน้าสัมผัสนี่นะครับนี่ ใช้ไฟแช็กนะครับลนตรงนี้ เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งนะครับพอถึงอุณหภูมิที่จำกัดนะครับของตัวเทอร์โมสตัทเนี่ยก็จะมีเสียงดังแป๊กนะครับ พอเย็นตัวลงนะครับเขาก็จะแป๊กอีกครั้งหนึ่งก็คืนนะครับสวิตช์ก็ต่อกัน แบบนี้